มอง
ผมต้องทำอะไรบ้างถ้ามันแชะผมต้องทำอะไร
มอง
มองตบดึงมอง
ตบ ดึงยิง
มองตบตึงจริงนะครับเตรียมตัวอุดหูไปด้วยนะครับระวัง มองตบดึง ยิงออกไป ตรงไหนผมก็ให้เหมือนกันขอให้มันถูก A4 นะครับ 3.48 ผมยิงออกไป 3.48 ของท่านผมให้ 4.5 วินาที เซตไกลอีกหนึ่งรอบ ผมทำอะไรบ้างพูดมาใหม่ครับ
มอง
มอง
ตบ ดึง ยิง
เตรียมตัวระวัง มองตบดึง ยิงออกไป 3.31 ของท่านเอาไป 4.5 วินาที ท่าที่สองท่าอะไรครับท่าที่สอง ใครจำได้
ปืนไม่ คับปอก
กระสุนหมดสไลด์ไม่ค้าง
กระสุนหมดสไลด์ไม่ค้าง
กระสุนหมดสไลด์ไม่ค้างทำไงครับ
มองตบดึง reload ยิง
มองตบ
ดึง reload
ดึง reload ยิงยังจำได้เลยครับ
ยิง
ดูเซตไกลนะครับ เสียบแม็กเปล่าเข้าไป เมื่อมันแชะผมต้องทำยังไงครับ
มอง
มอง
ตบ
ตบ
ดึง
ดึง reload
reload
ยิง
ยิง
โอเคเตรียมตัว ระวัง มองตบดึง reload ยิงออกไป 5.53 ของท่าน10 วินาที อีกรอบหนึ่ง ของให้ท่านของนักเรียนส่วนใหญ่จะบวกเท่าตัวหมดเลยนะครับให้สบายใจไปเลย เหมือนเดิมครับเซตไกเสียบแม็กเปล่าเข้าไป เก็บปืนแชะผมต้องทำไงมั่ง
มอง
มองแล้วก็
ดึง
ตบ
ดึง
ดึง
reload
reload
ยิง
ยิงเตรียมตัว ระวัง มองตบดึง reload 5.98 ของท่านเอา10 วินาที ต่อไปอะไรเอ่ย
สไลด์คาบปลอก
สไลด์คาบปลอกกระสุนนะครับเมื่อสไลด์คาบปลอกกระสุนผมต้องทำยังไงดู ผมจะให้ครูฝึกเนี่ยเอา ปลอกกระสุนใส่เข้าไปแบบนี้ให้ท่านนะครับมันมีนัดหนึ่งอยู่ในรังเพลิงอยู่แล้ว นะครับผมทำขั้นตอนให้ดูใหม่ทั้งหมดเลยดีกว่า หนึ่งนัดมีกระสุนอยู่ในนี้นะครับนักเรียนค้างสไลด์ ป้อนกระสุนเข้าไปเลย ครูฝึกเขาจะเอาปลอกมาหนีบให้จะถือไว้ครับ ผมจะแง้มเอาปลอกมาวางข้างบน วางไปเลยแล้วผมก็จะหนีบไว้อย่างนี้นะครับ ของท่านอาจจะไม่ต้องเก็บปืนเพราะปืนซองปืนไม่เหมือนกันนะครับมาลองดูผมต้องทำยังไงบ้างมองตบอะไรนะปัด
มองตบ
ปัดไปทางไหนทางนี้นะ
ปัด
ลองดูนะครับ เตรียมตัวระวัง มองตบปัด ยิงออกไป 4.45 ของท่าน8 วินาที ให้เท่าตัวไปเลย
10ไปเลยไม่ดี
อีกหนึ่งรอบ ป้อนเข้าไป หยิบปลอกไว้ผมหนึ่งปลอก เหมือนเดิมเตรียมตัวระวัง มองตบปัด ยิงลงไป 4.39 4.39 ต่อไป ท่าไหนครับ
สไลด์ปิดท้ายรังเพลิงไม่สนิท
สไลด์ปิดท้ายรังเพลิงไม่สนิทให้เรียนค้างสไลด์นะครับค้างสไลด์ กระสุนจริงหย่อนลงไปในรังเพลิงแล้วก็หย่อนมันลงไป เบาๆเสร็จแล้วเสียบแม็กเปล่าเข้าไปครับ ท่านี้ลั่นไกมันจะเป็นยังไงครับ บืดใช่ไหมบืดนะบืดเสร็จแล้วทำไงครับ
ตบ
ตบท้ายสไลด์
มองตบ
มองตบ ยิง
ยิง
โอเคนะครับเตรียมตัว ระวัง ลั่นไกครับบืดบืดบืดมองตบ ยิงออกไป 3.75 ของนักเรียนเอาไป8 วินาที ไม่ผ่านมันรู้ไป หนึ่งรอบ ผู้ฝึกจะคอยกระตุ้นให้นะครับท่านไม่ต้องกลัวว่าจะงง ค้างสไลด์นะครับหยอดลงไปแล้วก็ผ่อนสไลด์ลง เก็บปืนเตรียมตัวระวัง มอง ตบท้ายสไลด์ลงไป โอ้เกือบตบผิดที่แล้ว ต่อไปอะไรเอ่ย
กระสุนซ้อน
ปืนป้อนกระสุนซ้อนลองดูนะครับ มีหนึ่ง ปลอกหรือหนึ่งกระสุนอยู่ในรังเพลิงนะครับ ผมเอาลูกดัมมี่เลย เสร็จแล้วมีอีกหนึ่งนัดเข้าไปชนอยู่ แก้แบบไม่ทิ้งซองนะครับมีอีกหนึ่งนัดเข้าไปชนอยู่แบบนี้ แบบนี้นะ ให้มันชนไว้จริงๆเลยนะครับดูนักเรียนตอนนี้มันปลดแม็กไม่ออกนะครับ แก้แบบ เก็บซองปืนนะครับเก็บซองแม็กไว้นะครับเราจะไม่ทิ้งซองนะเก็บแมกกาซีนไว้นะครับ น้องเรียนเอาไป20 วินาทีนะครับลองดูของผมจะทำเวลาสักครึ่งหนึ่งนะครับ10 วินาทีลองดูทันไหม ผมต้องทำอะไรบ้างนะมองค้างปลดซองเก็บซอง
มอง ค้างสไลด์
ค้างสไลด์ปลดซองเก็บซอง
เก็บซองเคลียร์รังเพลิง
reload
ยิงโอเคนะครับเต็มตัวระวัง ยิงครับปึ๊บมองค้างปลดซองเก็บซองเคลียร์รังเพลิง reload ยิงครับ787ของท่านเอาไป20รอบนี้เอาเสมือนจริงหาปลอกใส่เลยดีกว่า ปลอกนี่น่าจะบวมที่สุดแล้วนะลองดูก่อน บวมไม่บวมจนเอาลงไม่ได้ ปลอกนี้กัน ใส่เข้าไป แล้วก็อีกหนึ่งนัดเข้าไปคาไว้ ลองดู เตรียมตัว ระวัง ยิง มองค้างปลดซองเก็บซองเคลียร์รังเพลิง รีโหลด
เอาละ
8.92 ของท่านเอาไป20 วิเหมือนเดิม เราต่อไปจะเร็วขึ้นมากว่านี้หน่อยนึงเพราะว่ามันจะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย ก็คือ ทิ้งไปเลยนะครับทิ้งไปเลย มี ของนักเรียนจะให้ฝึกเอาปลอกไปชนปลอกนะครับ ปลอกไปชนปลอก ใส่ปลอกในซองปืนแบบนี้ อีกหนึ่งปลอกในรังเพลิงแบบนี้นะครับเพราะว่าโรงเรียนไม่มีกระสุนเหลือแล้ว แล้วก็ป้อนคากันเอาไว้ ซองสำรองใส่กระสุนอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเร็วขึ้นมาอีกหน่อยนึงลองดูครับ คึกมอง ดึงพร้อมปลดเกียร์รังเพลิงเกียร์รังเพลิงแล้วก็ reload แล้วก็ยิงนะครับเตรียมตัวระวัง ยิงลงไปครับมองดึงพร้อมปลด reload ยิงออกไป 6.65 มันจะไวขึ้นมาหน่อยนึงจริงๆเหมือนเดิม ปลอกปลอก สังเกตว่าผมยิงทุกรอบสไลด์จะไม่ล็อกนะครับ ผม grip ปืนสูงแล้วก็มันจะติดตลอด แต่ผมก็จะเรียนรู้ที่อยู่กับการไม่ค้างของมันนะครับว่าต้องทำยังไงบ้าง กระเป๋าโดเรมอนผมมีทุกอย่างเลยนะ ผมล้วงมา โอเคครับพร้อม แก้แบบทิ้งซองเตรียมตัวระวัง มองดึงพระปลด reload 587ของท่าน20 วิ ทุกคนทำได้ ผลัดที่หนึ่งจำที่ผลัดที่สองอยู่ตรงนี้ บอย